สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 2767 เทพสงคราม เหล่าเทพแห่งโลกแห่งชีวิตและความตายได้แปลงร่างเป็นลำแสงศักดิ์สิทธิ์ลอยมาจากระยะไกลและมองไปยังบริเวณต้องห้ามที่เป็นทะเลศพสีน้ำตาลแดง จริงๆแล้วมีพื้นที่ต้องห้ามทะเลศพบริเวณส่วนแม่น้ำของเมืองเซียนเจ็ดศัตรูข้าไม่รู้ว่าเทพองค์ไหนของเผ่าศพสร้างมันขึ้นมาเราต้องไปตรวจสอบดู อูเจียงเพิ่งบรรลุถึงระดับเทพได้ไม่นานและยังไม่ทันได้ฝึกฝนขั้นเทพด้วยซ้ำ ท่านี้ก็ไปในเขตห่วงห้ามทะเลมรณะได้แล้วก็เกรงว่าเรื่องร้ายๆจะตามมาอีก เทพอีกองค์หนึ่งแสดงสีหน้าวิตกกังวล ที่จริงแล้วอูเจียงมีประวัติความเป็นมาที่ยิ่งใหญ่เกี่ยวข้องกับเทพเจ้าเหวินถงแห่งวังแห่งยมโลกและแม้กระทั่งบุคคลต้องห้ามในพระราชวังเทพแห่งความมืด จางลั่วเฉินโหดเหี้ยมเกินไป ไม่ใช่ว่าจางลั่วเฉินไม่ควรโหดเหี้ยมเขาอยู่แค่ระดับเซียนเท่านั้นจะรับมือกับอูเจียงได้อย่างไรคนที่โหดเหี้ยมจริงๆแล้วคือเทพีป้าหลัวและเทพลึกลับสวมผ้าคลุมต่างหาก เทพีป้าหลัวมาจากเผ่าเนเธอร์ไม่ใช่เหรอ ว่ากันว่านางยังคงสนิทสนมกับอูเจียงมากทำไมนางถึงได้โหดร้ายเช่นนี้ เทพีป้าหลัวได้แยกทางกับวังแห่งยมโลกแล้วเมื่อข่าวนี้แพร่กระจายออกไปมันจะสร้างความตกตะลึงไปทั่วทั้งนรกอย่างแน่นอนข้าไม่รู้ว่ามันจะก่อปัญหามากมายขนาดไหน เหล่าเทพสื่อสารกันผ่านความคิดบางองค์อยากรู้อยากเห็นบางองค์ก็กังวลใจ วี่เสินยืนอยู่ท่ามกลางเหล่าเทพดวงตาของเขามีสีหน้าจริงจัง เขาจะไม่คิดได้ยังไงว่าด้วยพลังการฝึกฝนอันแข็งแกร่งของอูเจียงผนวกกับปรมาจารย์ซุนหลี่แม่ทัพเทพหมาป่าก้าวเขี้ยวและแม่ทัพเทพทะเลเขาจะต้องมาจบลงอย่างน่าอนาถเช่นนี้ โดยไม่คิดมากเขาจึงส่งข้อความนั้นกลับไปหาเฮดิสทันที หลังจากที่เขตห่วงห้ามแห่งทะเลศพได้ดูดซับโลหิตศักดิ์สิทธิ์ของปรมาจารย์ซวนหลี่ น้ำทะเลก็เพิ่มสูงขึ้นและคลื่นก็สูงขึ้นเรื่อยๆส่งเสียงขู่ฆ่าที่น่าสะพรึงกลัว ปาหลัวเซียวเฮยและจางลั่วเฉินต่างถอยหนีอย่างรวดเร็ว บาหลัวจ้องมองไปข้างหน้าด้วยสายตาที่ลึกซึ้งและกล่าวว่า จางลั่วเฉิน แม่น้ำซานตูมีลำน้ำสาขามากมาย เชื่อมโยงผู้คนทุกชนชั้นและพื้นที่ก็ซับซ้อนหากเจ้าออกจากที่นี่ไปก็เพียงพอที่จะหลอกลวงผู้อื่นได้แล้ว จะไปเหรอจะให้ไปที่ไหน จางลั่วเฉินถามป้าหลัวกล่าวว่า เจ้าทำได้ทุกอย่างเจ้าจะปกปิดตัวตน หรือเจ้าจะเดินทางไปยังสุดขอบจักรวาลก็ได้สรุปคืออย่าอยู่ในสารนรกอีกต่อไป เจ้าได้เห็นอันตรายเมื่อกี้แล้วอูจิงไม่ใช่เทพองค์เดียวที่ต้องการฆ่าเจ้าและก็ไม่ใช่เทพที่แข็งแกร่งที่สุดด้วย เจ้าอาจจะหนีรอดจากการฆ่าครั้งนี้ได้แต่ครั้งต่อไปล่ะ เทพเจ้าเทียมทั้งสามของอูเจียงและยมโลกกำลังฆ่าเจ้าความผันผวนในสงครามเทพนั้นรุนแรงมากแต่ทำไมไม่มีเทพองค์ใดมาช่วยเจ้า เพราะพวกเขารู้ว่าเจ้ามีชะตาที่จะล้มเหลวที่จะกลายเป็นเทพไม่จำเป็นต้องหันไปต่อต้านยมโลกเพื่อช่วยเจ้า จางลั่วเฉินยิ้มเล็กน้อย ความรู้เกี่ยวกับตัวเองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คนคนหนึ่งจะมีได้ก็คือการรู้จักตนเอง สำหรับผู้ฝึกฝนน้อยๆอย่างข้า ไม่มีทางที่อำนาจใดในสายนรกจะล่วงเกินวังยมโลกได้ นี่เป็นเรื่องปกติ เพราะตอนนี้คุณค่าของข้านั้นต่ำต้อยเกินไป อย่างไรก็ตามหากข้าสามารถทำลายคำสาปทะลุขอบเขตและกลายเป็นเทพได้ แม้กระทั่งในระดับการฝึกฝนในปัจจุบันของเทพสงครามอสูรโลหิตและหวงเทียน และมีศักยภาพจะเป็นเทพได้ คุณค่าของข้าต่อมหาอำนาจก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมาก แม้ว่าข้าจะไปล่วงเกินวังยมโลก พวกเขาก็จะช่วยเหลือข้าด้วย ดังนั้นอย่าโทษคนอื่น และอย่ารู้สึกขุ่นเคืองเพราะพวกเขาไม่ช่วยเหลือเจ้า ลองคิดดูว่าทำไมคนอื่นที่ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับเจ้าควรเสียสละมากมายเพื่อช่วยเหลือเจ้า ความผิดพลาดทั้งหมดของข้าเกิดมาจากความไม่เข้มแข็งของข้าเอง ป้าหลัวจ้องมองเขาอยู่นานและกล่าวว่า เจ้ายังต้องการบุกทะลวงสู่ขั้นเทพอีกหรือ แน่นอนว่าข้าถอยไม่ได้ ข้าซ่อนชื่อของตัวเองไม่ได้ และหนีจากสวรรค์และนรกไม่ได้ เพราะข้าได้กลายเป็นหมากตัวหนึ่งในเกมหมากรุกไปแล้ว และช่วยตัวเองไม่ได้ จางลั่วเฉินถอนหายใจในใจ ป้าหลัวสามารถคงความเป็นนิรนามและเพิกเฉยต่อทุกสิ่งในสวรรค์และนรกได้ เสี่ยวเฮยก็ทำได้เหมือนกัน อย่างไรก็ตาม จางลั่วเฉินไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ เพราะเขามีพัฒนาการมากมายเกินไป เขาจะถอยได้อย่างไร ในการเล่นหมากรุก การเดินหน้าหรือถอยหลังนั้นเป็นเรื่องยาก มันอันตรายเกินไป เจ้าจะตายนะ ดวงตาของป้าหลัวเต็มไปด้วยความรัก และนางไม่อยากปิดบังอะไรอีกต่อไปแล้ว จางลั่วเฉินกล่าวว่า ข้าทำได้เพียงเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ บางทีอาจมีเพียงข้าคนเดียวที่จะตาย แต่หากข้าหนีไปอย่างขี้ขลาด ญาติมิตรที่อยู่รอบตัวข้าก็จะตายไปด้วย ข้าจะทำอย่างไรกับพ่อของข้า ข้าจะทำอย่างไรกับคงเย่ หลิงซี ข้าจะทำอย่างไรได้ และเจ้า ถ้าข้าหนีไปแล้ว เจ้าจะทำยังไง เจ้ายังคงมีที่ว่างในใจของเจ้าให้ข้าอยู่ไหม ดวงตาของป้าหลัวเป็นประกาย และภูเขาน้ำแข็งแห่งอากาศหนาวเย็นนับพันปีดูเหมือนจะละลายกลายเป็นน้ำพุใสสะอาด ขณะที่จางลั่วเฉินกำลังจะตอบ กูเย่หวนหวนก็แปลงร่างเป็นสายฟ้าสีแดง พุ่งลงมาจากฟ้า มาหาพวกเขาด้วยรอยยิ้ม มองไปที่จางลั่วเฉิน จากนั้นก็มองไปที่ป้าหลัว และพูดว่า ทำไมเจ้าถึงได้แสดงความรักกันขนาดนี้ อูเจียงตายไปแล้วเหรอ ดวงตาของป้าหลัวกลับมาเย็นชาอีกครั้ง เขาถอยห่างออกไปแล้วพูดว่า ต่อให้อูเจียงหนีเข้าไปในเขตห่วงห้ามของทะเลศพได้ ข้าก็จะตามไปฆ่าเขาให้ได้ เสี่ยวเฮยพยักหน้าและกล่าวว่า เขาบาดเจ็บสาหัส ตอนนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดที่จะฆ่าเขา มิเช่นนั้นเมื่อเหล่าเทพจากยมโลกมาถึง เราจะไม่มีโอกาสเลย จางลั่วเฉินไม่อยากให้ป้าหลัวและเสี่ยวเฮยเสี่ยงชีวิต จึงกล่าวว่า ที่จริงแล้วไม่จำเป็นต้องเสี่ยงชีวิตเพราะอูเจียงหรอก มีทางออกอื่นอีกมากมาย กลับไปที่เมืองเจ็ดศัตรูก่อน เสี่ยวเฮยลังเลใจมาก แต่เขาก็คิดว่าตัวเองไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพื้นที่ต้องห้ามทะเลศพแห่งนี้ และการเข้าไปข้างในนั้นเสี่ยงอันตรายเกินไป เขาจึงถอยกลับพร้อมกับจางลั่วเฉิน หลังจากที่พวกเขาจากไป วี่เฉินก็ปรากฏตัวที่ขอบเขตห่วงห้ามของทะเลศพ มองไปรอบๆลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเดินเข้าไป ฟึบ เขาเพิ่งก้าวลงไปในทะเลสีน้ำตาลแดง กลางทะเลคลื่นลูกใหญ่หลายร้อยฟุตพุ่งขึ้นมาและซัดเข้าหาเขา คลื่นเหล่านั้นสว่างไสวราวกับเลือด วี่เฉินเห็นเงาสีเทาจางๆในคลื่นน้ำอากาศเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของเขา พลังศักดิ์สิทธิ์ในร่างกายไม่สามารถไหลเวียนได้และเลือดของเขาก็แข็งตัว เขารู้สึกหวาดกลัวมากจนไม่กล้าเข้าไปในพื้นที่ต้องห้ามซึ่งเต็มไปด้วยศพจึงถอยกลับทันที ในขณะที่จางลั่วเฉินถูกโจมตีด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์เทพสงครามโลหิตซึ่งอยู่ไกลออกไปในโลกสามภพได้ตอบสนองโดยการแยกมิติและเปิดเส้นทางศักดิ์สิทธิ์ไปยังดวงดาวแห่งโลกแห่งชีวิตและความตายแต่ปรมาจารย์ผีได้ขัดขวางเขาบนเส้นทางศักดิ์สิทธิ์หมิงหวังราชินีโลหิตและเหล่าเทพแท้มากมายแห่งเผ่าเสวียเทียนรวมทั้งเจ้าแห่งเทพโลหิตได้รับคำพยากรณ์จากเทพสงครามโลหิตและออกเดินทางพร้อมกัน อาจกล่าวได้ว่าเพื่อชีวิตของจางลั่วเฉินผู้ฝึกฝนในแดนศักดิ์สิทธิ์นั้นมีผู้ทรงอำนาจระดับเทพเจ้าแท้หลายสิบคนตื่นตระหนกไม่ว่าจะแอบวางแผนเล่นงานเขาหรือแอบยับยั้งเขาอย่างเปิดเผย เรียกได้ว่าเป็นความปั่นป่วนครั้งใหญ่ในศาลนรกเลยทีเดียว บาหลวบอกว่าไม่มีเทพองค์ใดมาช่วยเหลือจางลั่วเฉินซึ่งจริงๆแล้วไม่ถูกต้อง กลุ่มอำนาจหลักต่างแข่งขันกันอย่างลับๆและสถานการณ์นั้นไม่ได้สงบสุขอย่างที่เห็นภายนอกเลย อย่างไรก็ตามพลังของพระราชวังเทพยมโลกและพระราชวังเทพแห่งความมืดนั้นมหาศาลเกินไปและสามารถกักขังหรือขัดขวางเทพเจ้าทุกองค์ที่ต้องการมาช่วยเหลือได้แม้แต่เจ้าแห่งวังยมโลกก็ยังเดินทางไปเข้าเฝ้าจักรพรรดิหลัวหยานด้วยตัวเอง เพื่อหารือเกี่ยวกับวิถีแห่งสวรรค์และสงครามระหว่างศาลสวรรค์และศาลนรก น่าเสียดายที่การที่บ้านหลัวได้กลายเป็นเทพและการที่นางไม่ลังเลที่จะทำร้ายเผ่าของตัวเองแต่ก็ยังต้องการช่วยเหลือจางลั่วเฉิน ทำให้การวางแผนในวังยมโลกไม่เป็นไปตามที่วางไว้ แน่นอนว่าการต่อสู้นี้แบ่งออกเป็นเหนือโต๊ะใต้โต๊ะและเบี้ย อูเจียงเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งเท่านั้น ผู้ที่วางแผนอยู่บนโต๊ะคือปรมาจารย์หวนถงในวังยมโลก บุคคลผู้โดดเด่นผู้นี้ซึ่งมีโอกาสได้เป็นนายน้อยแห่งวังยมโลกมีพลังฝึกฝนและกลยุทธ์ที่หาใครเทียบได้ยาก บุคคลระดับนี้ด้วยสถานะของเขาย่อมไม่สามารถจัดการกับจางลั่วเฉินได้ตัวตนเองอย่างแน่นอนแต่พวกเขากลับสามารถขัดขวางเหล่าเทพที่ต้องการช่วยจางลั่วเฉินและประสานงานเรื่องนี้ทั้งหมดได้ นอกจากนี้ยังมีบางอย่างอยู่ใต้โต๊ะอีกด้วย ตัวอย่างเช่นเจ้าแห่งวังยมโลก การใช้ชีวิตแบบนี้สุขุมรอบคอบเสียจนไม่มีใครรู้เลยว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องดังนั้นจุดประสงค์ของการไปเข้าเฝ้าจักรพรรดิหลัวหยานก็คือเพื่อหาเรื่องธุรกิจ ท่ามกลางท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวบนเส้นทางอันศักดิ์สิทธิ์ เทพเจ้าหวนถงผู้ยิ่งใหญ่มองดูเทพสงครามโลหิตหมิงหวังราชินีโลหิตและเทพเจ้าองค์อื่นๆแห่งเผ่าเสวียเทียนที่กำลังเคลื่อนทัพด้วยรอยยิ้มอย่างภาคภูมิใจ วังแห่งยมโลกครอบงำทุกเผ่าแห่งศาลนรกทั้งหมด เผ่าซิเวียเทียนจะโค่นล้มได้ยังไง เทพเจ้าแห่งพระราชวังเทพอมตะมาปรากฏตัวต่อหน้าด้วยตนเอง ซึ่งก็เป็นทั้งหมดที่กล่าวมาแล้ว อย่างไรก็ตาม หากเป็นเพียงผู้ฝึกฝนในขั้นเซียน สถานการณ์คงไม่เลวร้ายถึงขนาดนั้น ในขณะนี้มีเพียงเทพสงครามอสูรโลหิตเท่านั้น ที่กำลังรวบรวมพลังเท่าที่จะรวบรวมได้เพื่อต่อสู้ เหวินถงบอกข้าสิ เจ้าอยากตายยังไง ในจักรวาลอันไร้ขอบเขต เสียงอันดังสนั่นหวั่นไหวอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ได้ดังขึ้นอย่างฉับพลันทำให้ดวงดาวทั้งดวงสั่นสะเทือน ปรมาจารย์เหวินถงขมวดคิ้ว ตุ้ม เนบิวลาขนาดมหึมาที่แผ่ขยายออกไปเป็นจำนวนมหาศาลนับพันล้านลี้ได้แผ่ขยายลงมาจากเหนือศีรษะของปรมาจารย์เหวินถง เนบิวลานี้มีสีสันสดใสและมีรูปร่างคล้ายรอยมือ เมื่อกดรอยมือลงไป ดวงดาวในกลุ่มดาวก็ถูกทำลายลงอย่างต่อเนื่อง และกลายเป็นลูกไฟที่ตกลงมา ฟุบ ปรมาจารย์เหวินถงถูกโจมตีด้วยวิชาฝ่ามือทำให้เขาอาเจียนเป็นเลือด และเกราะศักดิ์สิทธิ์ของเขาก็แตกละเอียด เหล่าเทพจากวังแห่งยมโลกยืนอยู่บนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวไม่ไกลนัก ตัวสั่นเทาด้วยความหวาดกลัวต่อภาพตรงหน้า เมื่อครู่นี้ มหาเทพเหวินถงได้ใช้กำลังเพียงลำพังขับไล่เทพที่แท้จริงของพ่อโลหิตอมตะมากกว่า10องค์ นับเป็นวีรกรรมที่หาใครเทียบได้ยาก ทำไมตอนนี้เขาถึงโดนรอยฝ่ามือทับจนบาดเจ็บสาหัสขนาดนี้ ฟุบ เทพเจ้าองค์หนึ่งสวมเสื้อคลุมสีน้ำเงินและเกราะสีทองก้าวออกมาจากกลุ่มดาว ถือหอกศักดิ์สิทธิ์ ดวงตาของเขาสว่างไสวและเฉียบคม พลังของเขาน่าเกรงขามและเย็นชา และเขามองลงมายังเหล่าเทพแห่งยมโลก เมื่อเผชิญหน้ากับสายตาของเขา เหล่าเทพแห่งยมโลกจึงก้มศีรษะลง คารวะแด่เทพสงคราม เหล่าเทพกล่าวพร้อมกัน เทพเจ้าเหวินถงเป็นบุคคลชั้นยอด ดังนั้นเขาจึงไม่ก้มหัวและกล่าวอย่างเย็นชาว่า ข้าบังอาจถามเทพเจ้าสงครามมี่เทียนว่าเหวินถงไปล่วงเกินใคร ทำไมเทพสงครามถึงโจมตี หากเทพสงครามไม่สามารถอธิบายเหตุผลได้ เหวินถงก็จะไปขอคำอธิบายจากตระกูลหยาหลัวด้วยตนเอง ดวงตาของเทพสงครามมี่เทียนเต็มไปด้วยความกระหายเลือด และเขากล่าวว่า ต่อให้ข้าฆ่าเจ้า เจ้าก็ต้องตาย ข้ายังต้องอธิบายอีกหรือ ตูมหอกศักดิ์สิทธิ์ในมือของเทพสงครามถูกแทงออกไป แสงศักดิ์สิทธิ์ส่องประกายไปไกลถึง30ล้านลี้ อวกาศระเบิดออกไปเสี่ยงๆและพุ่งตรงไปยังมหาเทพเหวินถงในทันที ด้วยพลังการฝึกฝนของปรมาจารย์เหวินถง เขาไม่อาจต้านทานได้ หอกศักดิ์สิทธิ์ทะลุเกราะและแทรกซึมเข้าไปสู่กายเทพ โลหิตเทพจำนวนมหาศาลพุ่งออกมาและกลายเป็นแม่น้ำโลหิตในห้วงอวกาศอันว่างเปล่า เหล่าเทพแห่งยมโลกต่างวิงวอนขอความเมตตา มหาเทพเหวินถงเป็นศิษย์ของเจ้าวัง และเป็นว่าที่เจ้าวังหนุ่มในวังยมโลก ไม่ว่าเขาจะทำผิดพลาดอะไรไป โปรดขอโอกาสจากเทพสงครามให้เขาได้ชี้แจงด้วย ใช่ แล้วถ้าเป็นความเข้าใจผิดล่ะ เทพเจ้าเหวินทงรวบรวมกายเทพของตนใหม่แสงเทพของเขาริบหรี่ลงและไอพลังก็อ่อนลงอย่างมากความภาคภูมิใจและความปิติยินดีที่ได้เอาชนะเทพเจ้าแห่งเผ่าโลหิตอมตะเมื่อครู่นี้หายไปแล้ว เมื่ออยู่ต่อหน้าเทพเจ้าสงครามเราจะตระหนักได้ว่าภูเขาทุกลูกนั้นสูงกว่าลูกถัดไปเสมอ เทพเจ้าสงครามไม่ได้กระทำการใดๆเพิ่มเติมและกล่าวด้วยเสียงทุ้มต่ำว่าเหวินถง ข้ารู้ว่าเจ้าลุ่มหลงในความงามเจ้ามีอายุ 3-4 แสนปีแล้วและให้กำเนิดบุตรมามากมายอย่างไรก็ตามเจ้าไม่ควรสนใจลูกสะใภ้ของข้าจากตระกูลหยานหลัวเลยวันนี้ข้ามาที่นี่เพื่อฆ่าเจ้าตามคำสั่งของหัวหน้าตระกูล เจ้ายอมรับความตายหรือไม่ เทพเจ้าทุกองค์ในวังแห่งยมโลกต่างตกใจกลัวปรมาจารย์เหวินถงทำเรื่องบ้าอะไร และทำไมเขาถึงไปยั่วยุหัวหน้าตระกูลหยานหลัวให้สั่งประหารชีวิตเขาเป็นการส่วนตัวเทพเจ้าเหวินถงผู้ยิ่งใหญ่ ยิ่งสับสนและไม่รู้เรื่องนี้เลยเมื่อเห็นเทพเจ้าแห่งสงครามเอ่ยชื่อเทพเจ้าอีกครั้งเขาก็รีบพูดว่า ต้องมีเรื่องเข้าใจผิดแน่ๆ เรื่องนี้ต้องมีอะไรเข้าใจผิดแน่ๆข้าสงสัยว่าธิดาของตระกูลหยานหลัวที่เทพเจ้าสงครามพูดถึงนั้นเป็นใครกันแน่ การเสแสร้งต่อหน้าข้านั้นไร้ประโยชน์ในขณะนี้ข้าอยู่ในวิหารของเจ้า เทพสงครามมี่เทียนกล่าว ปรมาจารย์เหวินถงกล่าวว่า นี่เป็นไปไม่ได้ ดีข้าจะทำให้เจ้าเชื่อจนตายเลย เทพสงครามโบกมือเปิดช่องว่างและเปิดเส้นทางศักดิ์สิทธิ์เส้นทางศักดิ์สิทธิ์ถูกสร้างขึ้นโดยเหล่าเทพโบราณแห่งสารนรกมีเพียงเทพที่บรรลุถึงระดับการฝึกฝนขั้นสูงเท่านั้นที่จะสามารถเปิดเส้นทางศักดิ์สิทธิ์และสามารถเดินทางผ่านกลุ่มดาวต่างๆในกาแล็กซี่ได้ เทพสงครามคว้าตัวเหวินทงจากกลางอากาศและพุ่งเข้าสู่เส้นทางศักดิ์สิทธิ์แม้ว่าความยิ่งใหญ่ของเทพเจ้าจะสูญสิ้นไปแล้วแต่เทพเจ้าเหวินถงก็หมดหนทางและไม่ได้ต่อสู้กลับหากเขาไปทำให้เทพสงครามพิโรธและถูกสังหารโดยตรงนั่นจะเป็นความอยุติธรรมที่สุด ไม่เป็นไรหรอกถ้าเจ้ารู้สึกว่าตัวเองถูกกระทำอย่างไม่เป็นธรรมในตอนนี้ตราบใดที่ได้รับการยืนยันในที่สุดว่าทุกอย่างเป็นเพียงความเข้าใจผิดวังยมโลกก็จะไปหาตระกูลหยานหลัวเพื่อขอความเป็นธรรมอย่างแน่นอน ไม่นานหลังจากนั้นเทพสงครามและเหวินถงก็มาถึงหน้าวิหารเหวินถง วิหารเหวินถงอยู่ใกล้กับพระราชวังเทพยมโลกมากและเป็นสถานที่ฝึกฝนอันเป็นเอกลักษณ์ของเทพเจ้าเหวินถง คารวะท่านอาจารย์ กึ่งเทพหลีฐานคุกเข่าลงข้างหนึ่งและทำความเคารพเทพเจ้าเหวินถง ด้วยความรู้สึกไม่สบายใจในใจ เพราะนางไม่เคยเห็นเทพเจ้าเหวินถงผู้ยิ่งใหญ่ตกอยู่ในสภาพที่น่าเวทนาเช่นนี้มาก่อนและยิ่งไปกว่านั้นพลังศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้าแห่งสงครามยังทำให้จิตวิญญาณเสียงของนางสถานอีกด้วย นางเป็นทั้งศิษย์ของมหาเทพเหวินถงและเป็นสนมของมหาเทพเหวินถงด้วย ท่านอาจารย์เมื่อไม่นานมานี้อู่จินได้ส่งของขวัญกลับมา กึ่งเทพหลีฐานกล่าว ของขวัญอะไรหรือ ปรมาจารย์เหวินถงรู้สึกประหลาดใจอูเจียงจะประสบความสำเร็จได้เร็วขนาดนี้เลยหรือผิดแล้วมันเร็วขนาดนั้นไม่ได้หรอก ปรมาจารย์เหวินถงรู้แล้วว่ามีบางอย่างผิดปกติ เทพสงครามถือเหวินถงไว้ในมือข้างหนึ่งและอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในมืออีกข้างหนึ่งเดินเข้าไปในวิหารภายในวิหารเขาเห็นโลงศพทองแดงที่มีลักษณะมืดมน ปัง เทพสงครามได้เหวี่ยงเทพหวนถงผู้ยิ่งใหญ่ออกไป จากนั้นก็เดินไปยังข้างโลงศพทองแดงโบกมือเพื่อทำลายจารึกผนึกบนผิวโลงศพและผลักฝาโลงศพเปิดออก มหาเทพหวนถงรีบวิ่งเข้าไปทันที แต่ถูกหยุดไว้ด้วยหอกศักดิ์สิทธิ์ในมือของเทพสงคราม ปรมาจารย์หวนถงเหลือบมองเข้าไปในโลงศพดวงตาเบิกกว้างเขาเห็นหญิงสาวสวยสง่างามคนหนึ่งนอนอยู่ในโลงศพผมยาวสีดำ สวมเสื้อผ้าสีขาวราวหิมะ นี่คือหยานเจ๋อเซียงแห่งตระกูลหยานหลัวร่างกายของปรมาจารย์หวนถงเต็มไปด้วยอากาศเย็นจัดเย็นจากภายนอกสู่ภายในแม้กระทั่งถึงไขกระดูก อูเจียงบ้าไปแล้วหรือไงถึงได้ทำร้ายเขาแบบนี้ หยานเจ๋อเซียงคือไข่มุกแห่งตระกูลหยานหลัวและธิดาผู้เป็นที่รักยิ่งของเทพจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่หัวหน้าตระกูลหยานหลัวสั่งประหารชีวิตเขาด้วยตนเองและไม่น่าแปลกใจที่เทพสงครามลงมือด้วยตัวเอง เสียเหนอ เทพสงครามมี่เทียนเอ่ยเรียกเบาๆและเสียงอันศักดิ์สิทธิ์นั้นได้ส่งผ่านเข้าไปในจิตสำนึกของหยานเจ๋อเซียน สักพักหนึ่งหยานเจ๋อเซียนก็ตื่นจากหลับสนิทลืมตาขึ้นอย่างงดงามและเผยสีหน้าสับสน ท่านลุงมี่เทียน ทำไมท่านถึงอยู่ที่นี่ และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม อ้าว ซวยเฉย ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ